นี่ครับพี่น้องการหว่านแหอยู่ น้ำไหลครับอยู่ทั้งเขื่อนยางครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำครับ มันจะคือว่านในหนอง หานหนองเหมาบอ <laughs> มันครับมาลุ้นครับมาลุ้น บ่เซียนอีหลีกับว่านยากอยู่พี่น้อง สำหรับการว่านแหน้ำไหลๆจังซี่ ต้องมีฝีมือครับ ยกขึ้นมาแล้วครับโอ้ โอ้ครับสองโต สามโต โอ้ครับหมานอยู่ครับหมานอยู่
น้ำมันซัด
น้ำมันสัตว์ แต่ว่าขันบ่เซียนอีหลีวันวันบ่ได้เด้ <laughs> แต่ผมก็ว่ากล้าว่านนี่เนี่ยแบบว่านแบบนี้
วันบ่ได้แล้ว
<laughs> เออ เอานี่พี่น้องตัวปลา เป็นปลาอีแปงเนาะปลาอีแปงปลากระมังเนาะ
จูบกัน ไปแปง อืมไปกระมังบ้านเฮาแหละ
ครับมันหนาวมันมันสิถือดีบ่ครับเนี่ย
หนาวคันน้ำหน่อยลงมันก็ถือมันไข่อยู่
อืม ไข่ยวนบ่ครับอืมจังมา
พอได้กิน
จังมารุ่นใหม่
ช่วงนี้มันน้ำมันหลาย
ครับ
ว่านแหยากพร้อม
แล้วไปพฤศจิกาเนาะครับ
เออ
จังน้อยมันก็บกซะละ
คือบาทละสองสามตัว
มาตะโดนไหมครับเนี่ย
มาจะเศร้าพุ่นล่ะ
มาตะเศร้าโอ้แสดงว่าขายเราติปลานี่ <laughs> โอ้ไปโลกกลัวแล้ว
เขาเจ้าเอาไปโลกลัวแล้ว
อันนี้ทั้งอิหยังครับนี่ทั้งป่าบ่
ทั้งบ่
โอ้ทั้งสัมภาระ
ทั้งนี้พวกสัมภาระ
ครับ
สี่ห้าโลนี่ละ
ตอนนี้บ่มีว่าคน
เนาะ
บ่มีพอตัวว่าเฮ้ย
เออดีแล้ว
คือตอนนี้สบายเลย
<laughs> ได้จอบบ่ครับคือว่านลงเลย
วานลงเลย
อ๋อมันอยู่สูงเนาะ
ถ้าบ่มีผักอีโจกมันก็ไข่อยู่
ครับ
หนานี่มันก็ต้องค่อยจอบมันยาก ปลามันก็ขึ้นคันมันขึ้นเขามันก็ขึ้นมาบ่เซาเกีย
ครับ
ก็ต้องไปจอบ
ไม่ต้องจอบเลย
อืม นี่แหละอุปสรรคพวกนี้แหละ
ผักอีโจก
ผักโจก
ผักโจกผักปอดผักปอดที่เขาเอิ้น <laughs> เอิ้นหลายแล้วแต่อัน
แล้วแต่คนอื่น
บ้านครับแล้วแต่บ้านเอิ้น ไทยก็สิว่าเป็นผัก ผักตบชวาติ
เออผักตบชวาเนี่ย
เออผักตบชวา วิโจกพักปอด
บ้านเฮาเอิ้นผักอีโจกผัก
อืมครับ เรื่องหลายอย่าง คือป่าแล้วเนาะ
อืม
บางคนก็เอิ้นปลาเจนี่
เออ ปลาเขาเกปลาแป้งปลากระมัง
ปลาเจปลากะมังปลาอีแป้งเออปลาไทยเอิ้นปลากะมัง
เออ
บ้านเฮาก็เอิ้นปลาเจปลาอีแป้ง
อืม
เอิ้นง่ายๆครับ
ปลาเขาเกปลาอีแป้งนั่นล่ะ บ้านเฮา
มีแต่ปลานี่เนาะส่วนหลายเนาะครับเนาะ
อืม ฮะ เออมันว่าง่ายๆเนี่ย
พี่น้องเบิ่งการหว่านแหเทิงเขื่อนพี่น้อง เบิ่งน้ำรถพี่น้อง เบิ่งน้ำพุ่นล่ะครับ น้ำจังซี่ล่ะครับเพิ่นหว่านลง ครับกันบ่ฝีมืออีหลีก็คือว่าล่ะครับผม ต้องมีฝีมือในการหว่านครับผม คันบ่ใจก็บ่กล้าหว่านนี่แหล้วพี่น้อง ครับแบบนี้โอ้แม่นผมผมก็บ่กล้าหว่านนี่ <laughs> ข้างล่างนี่แต่ว่าเพิ่นก็หว่านหลายแล้วครับข้างล่างนี่จักสิถูก ของจักสิได้ของบ่ของครับผม
นี่เขาปล่อยแต่ก้อนมันไม่มัน
ครับก็ต้องรอรอจังหวะนี่ รอจังหวะคันผักปอด คันผักอีโจกคือละว่านี่คันบ่มีก็หว่านเลยครับครับ ตั้งท่าแล้วครับ บัดบานก็สิได้หลายโตแล้วพี่น้อง เอา จวด นี่ครับลงสิแล้วครับ โอ้ โบลงพื้นพี่น้อง ปล่อย แสดงว่าโบลงพื้น เอาเบิ้งพี่น้องมารุ่นมารุ่น ปล่อยไปน้ำน้ำเลยพี่น้อง ปล่อยไปน้ำน้ำเลยน้ำไหลเว้นโอ้ได้เห็นเห็นตัวหนึ่งแล้วครับ เห็นตัวหนึ่งแล้วเห็นตัวหนึ่งแล้ว
สองสามตัว
สามตัว สองตัว
เขาต้องเบิ่งจังหวะน้ำแล้วกัน กันเบิ่งจังหวะน้ำบ่ออกก็ เอาไปปาฝา
<laughs>
แหขาดหมด
เนี่ยขาดเบิดบ่ครับ
เออ เขาเบิ่งจังหวะน้ำบ่เป็น
ได้สามตัวบ่ครับว่างั้น
สามตัว
โอ้สามตัว ก็ได้บาทละสามตัวก็ ถือว่าคุ้ม
นี่ละบาทละสามสี่ตัวนี่ละ
<laughs> เออบาทละสามสี่ตัวเนาะ ปลาไส้ไส้ขนาดเดียวกันเลยเนาะ
เออ
ปลารุ่นเดียวกันเลย
ปลาซ้ำปลาคัดเนี่ยก็ติดแหชี้เส้นเลย
ครับ แหแหสี่เส้นเนาะ
เออ
ครับแหสี่เส้นปลดเอาออกทั้งหัวเลย
อืม
โอ้ยปลดง่าย
ตัวน้อย
โอ้ป่านนี้เด็กเด็กตัวครับป่านนี้
สองสี่ตัวละ
<laughs> สองสามตัวก็เต
เออ อยู่นี่เลย
อืม โอ้สี่ตัวห้าตัวตัวเดิมบัดนี้
เออ
ได้ห้าตัวครับตัวหนึ่งใส่ถังแล้ว บ่มีถังน้ำแข็งก็เอาใส่แช่น้ำสินะครับ แต่ว่าก็ตายก็เอาเนาะครับนี่
ไปคือ
มันแดด มันคืออยู่ กับในน้ำแต่ที่แรก
ปูไปไว้ทดลอง
อืม
ปูหิน
ปูหินเอา เอาไปใส่ครับ
ไป ไปดอง
ไปดองโอ้ดองแซ่บดีครับ
มันจะ
โอ้ปูหินครับเอาไปดอง
แหลงพื้นหอดพื้นมันต้องถือหลาย
ครับ
นี่แหมันเอาลงหอดพื้นก็ได้ เพราะว่ามันสิคลอง ลอยไปลอยมา
ครับว่านแล้วแล้วปลด ว่านไม่อีกสักนะครับ มาเมื่อกี้ก็ได้ห้าตัวพี่น้อง ห้าตัวก็ถือว่าใช้ได้ครับ ครับว่านลงไปแล้วครับ ครับเป็นการว่านบ่ปล่อยแหลงฮอดพื้นพี่น้อง ย่านมันคล่องพี่น้อง ก็ว่าสุดเสียกตึงมือก็คือ จับไว้เลยครับจับไว้แล้วก็ปล่อยแหให้มันปลิวไปตามน้ำพี่น้องก็ ก็คือสาวขึ้นเลย ครับเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ เห็นตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งแล้วครับ ขึ้นมาอยู่กลางๆ แหพี่ สองตัวโอ้ทรงตัวงามครับตัวอยู่เข้า สองตัวพี่น้อง
สองตัว
ตัวอยู่เผาทรงตัวงามอยู่
เออ ของชาวบ้าน
ครับหาอยู่หากิน บ้านคือสิบ่อยู่ไกลแล้วนะครับเนาะ
ลูกคุณบังเสือคุณ
โอ้ขอนแก่นมั้ยครับ
เออ
โอ้อยู่ขอนแก่น
ก็แบบ
ครับ
มาหาประจำนะ
หาประจำเนาะ ได้กินได้ขายพุ่นแล้วเนาะครับ
เออ มันเจียก็ได้ขายเจียก็ได้เกิดไปกินซื้อ
ตัวงามครับตัวงามตัวนี้ตัวงามอยู่นี่
งามเลย
ครับตัวงาม
สองตัว
แต่เมื่อกี้เพิ่นตักเพิ่นเอาไปเฮ็ดไม้แหมสี่ตัวสิบบาทแหม
เออ
พอซื้อพอขายอยู่
เออ
ปิ้งขาย
จะไปปิ้งขาย
ครับปิ้งขายพอพอซื้อพอขายอยู่
เพิ่นก็อยู่บ้านผือกันนั่นก็ได้
ครับ ไปขายตลาดบ้านผือ
เออตลาดแรงบ้านผือ
เพราะว่ามันสองตัว สามตัวพี่น้อง โอ้มันบังลูกเนาะ
อยู่ในเท่า
อยู่ในเผาบังลูก โอ้บัดนี้บ่ได้สร้างยากบ่มีขี้ฝุ่น ซ่อน ไผขึ้นไผลงใช่ไหม
เออ ข้างๆข้างนี่
เพิ่นยกสะดุ้งสิแม่นบ่ได้เลยบ่กลับหรอ
เออ
สะดุ้ง
แต่ที่ผมว่าถือที่ไหน
บ่ถูกสะดุ้งบ่ถูก
ว่าจังหวะหัวหน้า น้ำนี่กัน
ครับรอรอจังหวะน้ำครับ คันน้ำมันนิ่งหรือน้ำบ่บุ่นแห้งก็จังหวะลงพี่น้อง เอาได้การแล้วครับพี่น้องจวด ครับ จังหวะน้ำนิ่งครับ แต่ว่าได้พักปอด งานหนึ่งอยู่บ่หัน เห็นตัวหนึ่งแล้วสองตัวแล้ว โอ้ได้บาทซ้ำนี้ก็บ่ถือว่าขี้ร้ายพี่น้องมันบ่แม่นตัวน้อยเนาะ ปลาถือว่าตัวไข่อยู่ครับ
สองสามตัว
บาทละสองสามตัว เมื่อกี้ก็ว่าได้สองได้สามอยู่ <laughs> อันนี้ก็สิบ่ได้สามติมันลี <laughs> เหียห่างครับสี่เส้นปวดง่ายๆ ครับเป็นวิถีชีวิตหาอันหาอยู่หากินแหละพี่น้อง
ได้ปลาหยังหลวงหัน ปลาสวย เออ
อืม ครับรอจังหวะน้ำนิ่งครับ ก่อนสิหว่านก็รอจังหวะน้ำนิ่ง ได้บาทละสามสี่ตัวบ่ขี้ไล่เลยพี่น้องถึงว่าได้สองตัวก็ถือว่าไข่อยู่ครับ เฮาก็เอาหลายขาบ้านดูๆเอา ครับได้เสียเวลามาแล้วครับ บ้านผือขอนแก่นครับ <laughs> ครับก็บ่ถือว่าไกลครับผมส่ำนี้ระยะทางยี่สิบกิโลนี่ กันไปหาอยู่หากินครับ ตั้งแต่เพิ่น ระยะหกสิบเจ็ดสิบโลกันเพิ่นก็บ่ถือว่าไกลพี่น้องกันมาหาอยู่หากิน ก็อีกอย่างหนึงก็คือใจรักครับพี่น้องรักในการหาอยู่หากินวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา สมัยลูกอีสานพี่น้องสมัยลูกอีสานตะกี้เพิ่น อ่าสมัยเลี้ยงสมัยแห้งพี่น้องเห็นบ่ตามใน นิทานที่เพิ่นเฮ็ดเป็นภาพยนตร์ก็ได้ขี่เกวียนพี่น้องขี่เกวียนไปหาอยู่หากินทางอื่นทางไกลบ้านอื่นบ้านไกลครับ ก่อนสิได้ลงไร่ลงนาเนาะมันแห้งแล้งก็คือ อพยพจากหมู่บ้านเจ้าของไปหาอยู่หากินพี่น้องอันนี้ก็คล้ายๆทำนองเดียวกันพี่น้อง บ้านตัวเองบ่มีหม้องหาอยู่หากินเฮาก็ จอระลี่ครับจอระลี่ขี่รถหาหม้อง ครับคือจั่งการลงแหจับปลาล่ะพี่น้องเพิ่นเปิดบ่ออยู่ไสเฮาก็ไปหม้องหั้นเพราะว่าเฮา จะได้ปลามาอยู่มากินครับทั้งอีกอย่างหนึ่งก็ใจรักครับพี่น้องใจรักในการหาอยู่หากิน วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เอามาพี่น้องมาลุ้นน้ำแหนี่ครับโอ้ตัวหนึ่งได้เห็ดสองตัวครับสามตัวพุ่นครับหมานแล้วตอนนี้บาทนี้เพิ่นตัวงามครับสี่ห้าตัวแล้วพี่น้องโอ้ <laughs> ตัวงามตัวงามพุ่นนะโอ้ย สองสี่หก เอ้าบ่แม่นห้าแล้วนี่หกตัวเจ็ดตัวบ่ตัวนี้ นี่พี่น้องเจ็ดตัวบัดนี้ <laughs> เจ็ดตัวเลยไปเนี่ย
ไปเยอะพอได้ปลดเนาะ
ครับเจ็ดตัวเจ็ดตัวพุ่นนะ บ่ถือว่าจีไรครับมื้อนี้ครับ พ่อวานพ่อวานอยู่ครับมื้อนี้พ่อมาวานอยู่ แต่ว่าคันบ่เซียนกับบ่ใจก็บ่บ่บ่กล้าวานเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเห็นน้ำแล้วไหม ตั้งอยู่สูงอีกต่างหาก
มันสิวัน
ครับผู้เก่งครับผู้เก่งผู้เซียนอีหลีจังจังกล้าวานจังวานได้ครับ
แต่มันวันเขาใช้
ครับ
ขาดปลาอยู่แล้ว
ครับ โอ้คันคองหันก็เลี้ยวเลย <laughs> ขาดเอ่อขาดหลายพื้นแล้วครับถึงพื้นก็บ่ได้มาครับนี่ของอย่างเดียวมาอันตรายครับอันตราย
ขาดขาดหลายผืนเลยเด้เนี้ยปลา
คือตรงนี้เทคนิคครับมีเทคนิคมีวิชาหน่อยนึง
มันมันปลดยากมันดึง
ตัวพอดีเนาะตัวมัน
เป็นไงอยู่
มัน ถ้ามันตัวน้อยก็ดีรอดเหียปั๊บเฮาปลดยังไงอันนี้มันตัวใหญ่กว่า
เออ ตัวใหญ่ก็นั่นเลยดึงออกยากเนี่ย
<laughs> เออ บัดนี้แล้วมันสิตาย <laughs>
ไปอยู่ ตัวงามอยู่
ตัวงามครับตัวงาม
ตัวน้อยๆจังซี่มันก็รอดปัดปัดเลย
นี่ ตัวน้อยยังสีออกง่าย ปัดปัดเลยนั่นออกง่ายๆครับ
อืม อืม นี่สิ
นี่ครับออกง่ายๆอ๋อ
ตัวกำลังพอดีแหละ ซ้ำนี่ กำลังปิ้งแซ่บๆนี่ละ
โอ้ผมมักแตะปิ้งหวานๆนะ
อืม
บ่ต้องให้มันสุกแห้ง
ปิ้งกับส้มตำ
ก้างมันจงค่อยบ่อนนั่นไหมครับ
จังบ่ติด
ก้างมันบ่ติดคันหามันสุกนี่แห้งนี่โอ้ก้างบ่มีหม้องสิกิน ปิ้งหวานกับตำบักหุ่งนี่โอ้เบิดเมี่ยงครับ
เออ โอ้คัก คักปันยังแล้ว
เอาครับวางลงไปอีกแล้วครับ มาลุ้นอีกครับมาลุ้นอีก เห็นตัวหนึ่งแล้วครับ ตัวหนึ่งแล้ว
เดียว
โอ้บาทนี้มีตัวเดียว นี่บาทบ่ได้ก็ได้ตัวเดียวก็ยังไข่อยู่
ใครก็ฟ้าวอยู่เตี๋ย
ไข่ก็เฝ้าอยู่ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมาเบิ่งพี่น้องเซียนแหเพิ่นหาอยู่หากินอยู่ เขื่อนยางกุดเคียนเออ เขื่อนยาง คุยเชือกพี่น้องโอ้บาดนี้ได้สี่ตัวมีตัวงามพี่น้อง ตัวปลาบ่สิไล่แล้วเนาะครับ
อืม ปลาตัวงามอยู่
ตัวงามขนาดเลยตัวปลาไหม สี่ตัวตัวงามเลย
ห้าตัว
หาตัวมั้งครับ
อืม
ได้หาตัว เข้าตัวหนึ่ง โอ้ได้ดูได้ดูได้หลายๆแล้วนี่
ครับเติบอยู่เด่น เพราะว่า ตอนลงย่ำเดี๋ยวก็ถือ
ถือว่าปลาขึ้นมั้งครับมื้อนี้
เออ ความรักมันไม่ค่อยถือเนี่ย
ครับ เอาพี่น้องดึงขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ตามที่เพิ่นเคยมาหว่านประจำครับมื้อนี้ถือว่า มื้อถืกปลาพี่น้อง
ตัวเดียว
ตัวเดียวมา ตัวเดียวก็ใครก็บ่ได้อยู่ <laughs>
สุดตัวเดียวบัดนี้
บางมื้อนี่จนเช้าหว่านเอาซื่อ <laughs>
เออ มันบ่ถือคักหลาย
คันแหที่กว่านี้มันสิบ่ได้หลายกว่านี้ติครับจั่งใด
มันบ่มันบ่ถือเลย
บ่มีปลาน้อยเนาะ
อ่า นั่นแหที่